ค่ะแล้วของงานเราล่ะคะอีกนานไหมเอ่ย
งานเราเหรอคะคงยังอีกนานนะคะคงจะอีกนานค่ะ
วันนี้มีชวนเขามาบ้างไหมครับ
อ๋อไม่ได้ชวนเพราะว่าเขาไม่ได้รู้จักทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาว
อืมมีการพูดคุยกันบ้างหรือยังคะ
ก็มีบ้างก็เล่าให้ฟังว่าวันนี้มางานพี่ป๋อกับเอ๋อะไรเงี้ยค่ะ
หมายถึงงานแต่งงานของเราอะไรเงี้ย
อ๋องานแต่งของเรา <laughs> ยังไม่ได้มีอะไรเป็นกิจลักษณะอะค่ะ
พี่ชมถามถึงประเด็นนิดนึงครับที่ว่าแบบยี้แพนเค้กอะไรเนี่ยครับพี่
อืม
เห็นข่าวไหมครับ
ไม่เห็นข่าวเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้อ่านนะแต่ว่ามีคนเล่าให้ฟังเหมือนกันดีว่าวันก่อน เอ่อไป ทำงานกับเอ่อพี่ที่สนิทกันกับน้องอะไรเงี้ยอ่าก็ก็ก็เล่าให้ฟังอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ไม่มีอะไรเพราะว่าอย่างอีเวนท์ที่ล่าสุดที่เจอน้องอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดก็คืออีเวนท์ที่บิ๊กซีใช่ไหมคะที่เป็นงานที่น้องไปเดินก็ไม่มีอะไรอ่ะก็ยังคุยกันปกติเลยแล้วแบบ ไม่รู้อ่ะมันไม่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 มีมูลอ่ะเออ
คิดว่ามันน่าจะมีแบบเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คนคิดอย่างนั้นบ้างไหมครับพี่
เออคือชมไม่ทราบแต่ว่าเท่าที่รู้ก็คือว่าเหมือนกับว่าลักษณะข่าวเขาพูดประมาณว่า มีคนไม่พอใจ ก็เลยเดาว่าเป็นชมอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ไม่ไม่มีอะไรอ่ะคือ สำหรับแพนก็ทำงานร่วมกันกี่ครั้งก็ไม่ไม่ได้เคยรู้สึกว่าเขาแบบ ไม่มีความรับผิดชอบหรือว่ามาสายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมาเขาก็จะแบบเป๊ะมันก็ไม่เคยว่าก็ไม่เคยเห็นว่าเขาจะแบบเลทจนงานเริ่มไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เคยมีนะ
เคย เคยไปถามตัวเขาตัวเขายอมรับว่าเขามาสายอะไรอย่างงี้
อ๋ออันนั้นชมไม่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 รู้สึกเลยนะว่าวันนั้นวันนั้นก็มามาสายหรือว่าอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเห็นเขาเขาก็เป๊ะมาแล้วอ่ะหน้าผมพร้อม standby พร้อมเดินอะไรเงี้ยเออ
มีโอกาส
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนที่คอมเมนต์ตาม
ก็ไม่ได้มีอะไรขนาดวันนั้นก่อนเลิกงานอ่ะ แพนเขาบอกว่าเขาชอบ ชุดคือเรื่องของเรื่องคือมันมี มันมีชุด ที่ชมออกมาแล้วก็บอกว่าชอบชมยังยกให้แพนเลยไปถามน้องได้ไม่มีอะไร
คือร่วมงานกันได้ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร
พี่ชมครับมีโอกาสที่จะแบบโทรไป say hello ว่าเอ้ยมีข่าวอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ไหม
เออไม่ใช่พี่นะอะไรเงี้ย
โอ้คงไม่ไม่ร้อนตัวขนาดนั้นนะไม่เป็นไรก็อยู่ก็อยู่เฉยๆอย่างเงี้ยแหละค่ะก็อย่างที่บอกว่าเออมัน ชมว่าถ้าพูดจริงถ้าพูดจริงมันถึงกันอยู่แล้วของแบบนี้มันวงการแคบนิดเดียวเอง
พอข่าวออกมาแบบนี้กลัวคนเมาไหมคะว่าเป็นความจริงอะไรจริงอะไร
ก็แล้วแต่ค่ะเดี๋ยวนี้คนข่าวมันเยอะเนาะก็ต้องก็ต้องใช้วิจารณญาณในการฟังอะค่ะก็คงห้ามไม่ได้ว่าจะเชื่อหรือว่าไม่ไม่เชื่ออะไรเงี้ยก็แต่ว่ายืนยันว่าไม่มีอะไรจริงๆ
โอเคค่ะ
ไม่ซีเรียสเลยอะเบาเบาๆมากไม่ไม่ไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไร